สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีผักอร่อยมาก ฮัสซันปลูกผัก ฮัสซันปลูกผัก ฮัสซันปลูกผัก
ผัก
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 เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะออกไป hiking กันนะ ไปเดิน trail นะคะ ก็ก่อนออกจากบ้านก็เลยจะทำสลัดกินนะคะ จะได้ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ 11 โมงแล้วนะ ใกล้เที่ยงนะคะ ก็ทำสลัดกินจะได้ไม่ไปหิวกลางทางนะ ใส่แอปเปิลนะคะแอปเปิลลงไป บีทกล้องสาย <laughs> บีทแอนนึ่งไว้แล้วนะ ก็สุกนะคะประมาณหนึ่ง Just for you, right, baby?
You're not gonna eat it?
Maybe a little bit.
Hey, if you want to use it all, you can use it all.
Not all. Oh, feta cheese นะ
Yeah.
บีทอร่อยมากเลย รสชาติเหมือน corn เหมือนข้าวโพด แล้วก็ใส่ feta cheese นะคะ ชีสไปละ feta cheese.
Feta cheese?
Feta cheese.
Do we still have cream cheese?
Not sure.
Oh.
At the picnic. แปลกๆอะ baby เฟต้าชีสลงไปนะคะ ผักที่ฮัสซันปลูก ในขวด นะคะ เพื่อนๆน่าจะเห็นเนาะ ในขวดนะคะซานปลูกผักเองนะคะ อันนี้จะเป็นสลัด mix นะคะ จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เขาผสมมานะ แล้วก็รสชาติจะไม่ค่อยแบบเหมือนคล้ายๆกินถั่วงอกนะคะ จะไม่ได้มีรสชาติมากนะ ส่วนอันนี้นะคะ หน้าตาคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนอันนี้จะมีความแบบเป็นเหมือนแบบถั่วงอกขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็คืออันนี้มันมาจากเมล็ดบรอกโคลีค่ะ บรอกโคลีนะ มันก็จะมีรสชาติเผ็ดๆนะ เหมือนเรากิน หัวไชเท้าแบบดิบๆอะค่ะ มันจะมีความเผ็ดนิดๆ แล้วมีความฉุนหน่อยๆนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเวลาเรากินกับพวกสลัดนะคะ พอเรามีพวกน้ำซอสอะไรพวกเนี้ย น้ำ dressing อะค่ะ มันก็จะ ไม่ขมนะคะ ไม่มีความแบบขมมากนะ รสชาติก็จะไม่ฉุนมากนะคะ ก็คืออร่อยนะ ปลูกทีนึงนี่คือ 2 ขวดเนี่ย น่าจะอยู่ได้ประมาณเกือบอาทิตย์เลยนะคะ แต่ว่า we have to put the paper towel on the top นะ แนะนำว่าให้รองด้วยแบบกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็ข้างบนเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีความชื้นใช่ไหม ก็รองด้วยทิชชู่นะคะ อีกเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้ามันเปียกมากนะคะ เดี๋ยวมันจะเสียเร็วนะ มันจะเน่าเร็ว ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำสลัด balsamic นะคะ dressing แอนทำเองก็ไม่มีอะไรมาก มีน้ำผึ้งนะคะ มี olive oil มี balsamic นะคะ vinaigrette นะ แล้วก็ pepper salt นิดหน่อยนะคะ แล้วก็มัสตาร์ด ไม่เยอะ น้ำตาลนิดนึง อ๋อ น้ำตาลไม่ได้ใส่ ใส่น้ำผึ้งแล้ว <laughs> นี่ราดลงไปเลยนะคะ โอเค Your food done. สลัด น่าทานไหม
You're not gonna eat any of this?
ยังไม่
What? <laughs> Mmm. Thanks, baby. Mm.
Good.
ทำผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ไว้นะคะ เหลือ ก็จะกินของเหลือนะคะ เป็นอาหารกลางวัน
Salad and
ก็สลัด noodle สลัด
Patsy.
วันนี้นะคะ เดี๋ยวแอนจะพาทุกคนนะคะไป เดิน trail กันนะ แล้วก็วิดีโอในวิดีโอนี้นะคะ vlog นี้เนี่ยแอนจะพยายาม เหมือนกับพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวกับแอนนะ ก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบแนวคอนเทนต์วิดีโอให้แบบสาระอะไรมากมายนะคะ แต่ว่า อยากจะลองเป็น เขาเรียกอะไรนะ วิธีการนำเสนอใหม่ๆนะคะ ก็คือให้เห็นเลยว่าแบบชีวิตจริงแอนกับฮาซานนะคะ อยู่ยังไงกินยังไงนะคะ แล้วก็วันๆหนึ่งเนี่ยเราไปเที่ยวเราทำอะไรบ้างนะ ชีวิตมันก็จะเป็นแบบ เหมือนกับธรรมดาทั่วๆไปนะคะแอนจะไม่ได้พยายามทำคอนเทนต์เพื่อที่จะให้ทุกคนแบบตื่นเต้นหรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจตลอดเวลา เพราะว่าชีวิตจริงคนเรามันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจตลอดเวลาเนาะแต่ว่าก็พยายามอยากจะ มีคอนเทนต์นะคะออกมาให้เพื่อนๆได้ชมได้ติดตามเรื่อยๆนะ ก็เลยคิดว่า way ของการที่แบบว่า ให้ดูไลฟ์สไตล์หรือว่าชีวิตประจำวันเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้แอนลงคลิปได้บ่อยขึ้นนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย แอนลงคลิปแอนก็จะรอให้มีแบบ เรื่องราวดีๆ ที่อยากแชร์หรือสถานการณ์ความตื่นเต้นความรู้ที่น่าสนใจอะไรเงี้ยแอนก็ถึงจะถ่ายแล้วก็ลงมันก็เลยทำให้คอนเทนต์แอนอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกแอนก็อยากจะลองเป็นแบบเหมือน vlogging นะคะ ก็คือเป็นการแบบถ่ายชีวิตประจำวันอย่างเนี้ยเห็นว่าแอนตื่นมานะคะทำอะไรกินอะไรนะคะ แล้วก็ไปเดินเล่นที่ไหนเที่ยวที่ไหนนะ ก็ลองเป็นสไตล์แบบนี้ดูนะ แล้วก็เพื่อนๆบอกแอนนะว่าเพื่อนๆเนี่ย ชอบกันหรือเปล่านะคะ แล้วก็ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ แล้วก็ โปรแกรมวันนี้นะคะ อย่างที่บอกก็เดี๋ยวเราทานข้าวอาหารกลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปเดิน trail นะ แล้วก็จะไป หาเพื่อนนะคะในเมือง เพราะว่าวันนี้เขามีงาน Art Exhibition เนาะ ก็จะไปเดินเล่นกันนะ ก็เดี๋ยววันนี้ตามมาเที่ยวกับแอนกับฮาซานนะคะว่า 1 วัน เราทำอะไรกันบ้างเนาะ
Mhm.
Grande?
Yeah.
Hi, welcome to Starbucks. What can I get started for you today?
Hi, can I get a grande ice latte, please?
Grande iced latte?
Yes.
Alrighty.
All right, that's it. Thanks very much.
Alrighty. I'll see you at the window.
All right.
No straw.
Yes.
Alrighty. There's that tall iced latte for you.
All right, thank you.
Have a great day.
All right.
Thank you.
It's night in the city, and I'm on my way back home. Humming on my favorite ditty, swinging like Natalie Cole. But then out of the blue, who strolls down the boulevard but you? Your place is closer than mine.
ตอนนี้เราอยู่ที่ Post Falls Community Forest นะคะ เราจะเดิน trail ที่นี่นะ ตอนนี้เราอยู่ที่รัฐไอดาโฮนะคะทุกคน ขับรถมาจาก Spokane Liberty Lake Spokane นะ นี่ใกล้แบบที่พักเรามาก ๆ เลยนะ ประมาณ
13 minutes.
13 นาทีเองนะคะ ขับรถมาจากเมือง Liberty Lake นะคะ ใกล้ ๆ กับ Spokane นะ อยู่ที่รัฐวอชิงตัน ได้ฤกษ์ลองกล้องใหม่ด้วยนะวันนี้นะ แล้วก็มีไมโครโฟนด้วยนะคะทุกคน ถ้าแอนไม่ได้ใช้ไมค์นะ ตอนนี้คือลมแรงมากนะคะ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยินเสียงแอน
I think we can go this way.
Which way? แต่ว่า color, what does that mean?
I don't know.
I think it's about how hard, how easy.
<laughs>
It's very hot today. ประมาณ 90 กว่า Fahrenheit ไม่รู้เซลเซียสเท่าไหร่นะคะ อากาศร้อนเลย
Oh, these rocks are really cool.
โอ้นี่เท่มากเลยอะ เป็นหินแบบเหลี่ยมๆ เจ๋งอะ ร้อนมากเลยไม่มีร่มเลยอะ ตอนนี้เรามาอยู่อีก park หนึ่งแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่ที่เราไปอ่ะมันร้อนมากนะ Post Falls Community อะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ เดินแบบไม่มีร่มต้นไม้เลยนะ ก็เลยมาเช็คอีก park หนึ่งนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกันประมาณ 4-5 นาทีเนาะ แต่ปัญหาคือออกเสียงชื่อ park นี้ไม่ถูกอะ It's called oh here ความอะไรนะ ความ Can you say baby Q and Mill <laughs> อยู่ในรัฐไอดาโฮเหมือนกันนะคะ ก็ใกล้ๆเลยนะแอนเห็นมันมีเหมือน lake หรือว่าแม่น้ำอะไรสักอย่างนะ เราก็เลยเอาเสื่อมานะคะ ปิกนิก เผื่อจะนอนเล่นนะ ชิลๆค่ะ สวยมากเลย This is nice พื้นที่แบบกว้างขวางมากเลยเนาะ มีวอลเลย์บอลชายหาด คนมา paddle board เจ๋งอะ วันนี้จะคนเยอะเป็นพิเศษนะ เพราะว่าถึงจะเป็นวันศุกร์ก็จริงนะคะ แต่ว่าเมื่อวานเป็นวันที่บอกนะ เป็นวันชาติอเมริกานะคะ ก็คือ 4th of July นะคะ เขาก็จะเป็นวันหยุด long weekend นะ ยาวๆเลยนะ ก็จะหยุดตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ดังนั้นเนี่ยสถานที่แบบปิกนิก relax ผ่อนคลายนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยผู้คนนะ แต่ก็ยังถือว่าไม่แน่นมากนะ คนไม่เยอะมากนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองแบบเล็กๆนะ ชื่อว่า Post Falls ที่บอกก็คือติดกับรัฐวอชิงตันนะคะ เขามีกันที่ให้ swimming ได้ด้วยนะ เฮ้ย <laughs> ไม่ได้เอาของมาปิกนิกเลยอะ We didn't bring any like
We could have brought more. We could bring stuff.
That's cool. ชิลมาก ฮัสซานไปตรงนู้นแล้วนะคะ ไปดูส่องว่ามีปลาไหมนะฮัสซานชอบตกปลานะคะ แต่ว่าตรงนี้เขาไม่มีที่แบบให้ตกนะ ไม่รู้ว่าเราต้องเดิน ถ้าเราจะเดินข้ามจะไปทางไหนนะคะ ชิลมากเลยนะคะ ตรงนี้อันชอบนะ คนไม่เยอะดีนะคะ แล้วก็ นี่ขนาดเป็นวันหยุดนะ ปกติถ้าเราอยู่แบบเมืองใหญ่ๆนะคะ นี่ก็จะแบบไม่มีที่นั่งเลยนะ แต่ที่นี่ถือว่าแบบ เอ้ย เขาทำได้แบบโอเค แล้วก็คนแบบไม่วุ่นวายมากนะคะ ชิลๆนะไม่มีแบบเปิดเพลงเสียงดังอะไรอย่างงี้นะ โอเคเลยอะ ยิ่งถ้าเรามีแบบ paddle board นะคะ มีแบบเรือคานูคายักนะ เอามาพายตรงนี้ไปน่าจะชิลนะ แล้วก็จะบอกนะคะว่าที่เนี่ยมันเป็นไอดาโฮนะคะ แต่ว่าเป็นตอนเหนือของไอดาโฮนะ เมืองเนี้ยที่ชื่อว่า Post Falls นะคะ ที่ติดกับรัฐวอชิงตันน่ะ มันจะใกล้กับแคนาดานะคะ ก็คือเป็นไอดาโฮแบบหนาวๆอะ หนาวๆนิดนึง <laughs> Do you see the fish?
It's nice. Yeah, we see a few. Yeah.
Really?
Yeah. This is great. The setup though, huh?
Looks nice.
Yeah. Really nice. Oh.
มาเติมแก๊สก่อนนะคะ ที่นี่ไอดาโฮแก๊สจะถูกกว่าที่รัฐวอชิงตันนะ เวลาถ้าเราเข้ามาที่ไอดาโฮเราก็จะแวะมาเติมแก๊สที่นี่ ราคาแก๊สอยู่ที่ 3 จุดเท่าไหร่นะ baby 48 right?
3.49.
3.49 ถ้าเราเติมที่รัฐวอชิงตันนะคะ จะแพงกว่ากันประมาณ 20-30 เซนต์นะคะ ก็ไหนๆก็อยู่ที่นี่แล้วเนาะ ก็เลยเติมซะหน่อยนะคะ ประหยัดไปได้นิดนึง Oh my god. Trump supporter ชอบประธานาธิบดีทรัมป์มากนะคะ ติดธงเต็มเลยนะ
And he's waving the Confederate flag. Like, that's crazy.
Flag ที่เพื่อนๆเห็นธงสีแดงๆแล้วนะคะ เป็นธงที่เขาใช้สนับสนุนว่าเขา support slavery นะคะ ก็คือตอนนั้นมันมีทาสเนาะอยู่ทางแบบฝั่งทางใต้เนาะของอเมริกานะคะ แล้วเป็นธงที่เขาแบบโชว์ว่าแบบเขาเชื่อกับการที่แบบว่าโอเคกับการที่มีทาสนะคะ แล้วเขาเนี่ยแล้วแต่ธงเนี่ยเขาเลิกใช้กันไปแบบตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่ตอนที่เลิกทาสที่อเมริกา แต่รถคันนั้นนะคะมีทั้งทรัมป์แล้วก็มีธงที่แบบเหมือนกับสนับสนุนนะคะ เรื่องของการแบบค้าทาสอะไรพวกนี้นะ น่ากลัวมากเลย <laughs> ตอนนี้มาที่วอลมาร์ทนะคะ จะมาแวะซื้อ ตีนไก่ <laughs> สตรอเบอรี่ถูกนะเนี่ย $2 เดี๋ยวจะมาดูที่นี่มีตีนไก่หรือเปล่านะคะ There chicken อ๋อนี่ไง
Two of them?
Two
Baby, what's up, man?
chicken feet <laughs> ตีนไก่ เดี๋ยวซื้อนมกลับบ้านด้วยนะคะ นมหมด You want cream cheese too?
No.
The one we know we can they all gone? What's wrong? Huh?
Yeah, that's it. They don't have any other ones. Oh, it says more milk around the corner.
Oh.
Yes. Oh my god, how much milk does this place have?
All right. ไป Oh, cilantro and then we can go.
Okay. Here, I'll hold the milk. Anything else I should get?
Fruit, I think, but we have berry, we have cherry.
Yeah, that's fine.
ถึงแล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ Art Gallery นะที่ชื่อว่า Terrain ก็มีศิลปินนะคะที่เป็นเพื่อนของเพื่อนเรานะคะที่เขาชวนมา แล้วก็งานของเขานะคะวันนี้นะธีมทั้งงานนะคะจะเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็การตระหนักรู้นะถึงการใช้ชีวิตนะคะประจำวันรอบๆตัวเราที่มันมีผลนะกับสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ โดยศิลปินทั้งหมดนะคะก็จะมี 3 คนที่มาจัดแสดงร่วมกันในงานนี้ และด้วยภายใต้คอนเซปต์นะคะ ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะให้คนนะคะตระหนักรู้เรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ ว่ามีผลกระทบกับธรรมชาตินะคะ แล้วก็โลกเรายังไงนะคะ ก็จะใช้ ของนะคะวัสดุที่ใช้แล้วนะของเก่านะคะต่างๆพลาสติกนะคะมาทำเป็นงานศิลปะ ตัวอย่างผลงานชิ้นนี้ที่แอนชอบนะคะก็คือการนำเสื้อผ้าเก่านะคะที่ไม่ได้ใช้แล้วนะก็เอามา repurpose นะคะก็คือการเอากลับมาใช้ซ้ำนะคะให้มีประโยชน์ ก็อย่างอันนี้นะคะเราจะเห็นว่าเขาเอาเสื้อผ้าเนี่ยมาขึงนะคะกับเฟรมนะแล้วก็มา paint ทับนะคะเราก็ยังจะเห็น pattern นะคะรอยการตัดเย็บนะมันก็สวยไปอีกแบบค่ะ และนี่นะคะก็คือการใช้ชีวิต 1 วันของแอนนะคะกับฮาซานนะก็เป็นวันหยุดนะคะกิจกรรมก็จะเยอะนิดนึงค่ะเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆนะคะชอบวิดีโอสไตล์แบบนี้นะคะก็อย่าลืมนะคอมเมนต์นะมาติชมกันได้นะคะแล้วก็ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ